โอ้ยบริษัทห่วยแตกฉันไม่อยากทำงานที่นี่อีกแล้ว
เบาๆสิวะชวิน แกจะตะโกนหน้าบริษัทเลยเหรอ เดี๋ยวมีใครได้ยินเข้าซวยกันพอดี
ได้ยินก็ช่างอะดิ เบื่อ ทำงานที่นี่ก็เบื่อดูดินี่ขนาดวันหยุดนะยังลากเรามาทำงานเลยเนี่ย
แล้วแกจะบ่นทำไมวะ ถึงเราจะมาทำงานวันหยุดน่ะเขาก็ให้ค่าแรงเรา3 เท่าเลยนะเว้ย แล้วที่สำคัญนะเว้ยเขาก็ให้เลือกเองไม่ใช่เหรอว่าใครจะมาทำงานน่ะ แล้วแกก็เลือกมานี่
ก็ไม่ได้เงินเพิ่มจริงว่า นี่คอยดูนะถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ฉันจะลาออกจากบริษัทนี้เลย ว่าแล้วก็ตรวจหน่อยดีกว่า กรอกเลขกรอกเลขเข้าไป ปึ้ง โอลาน
เฮ้ย
ฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่จริงๆด้วยชวินแกจะได้6 ล้านเฮ้ยแกจะรวยแล้วนะเว้ยชวิน
ฉันจะลาออกฉันจะลาออกฉันจะลาออกแล้วฉันจะไปจัดการ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แกจะไปจัดการอะไรวะ
มีความแค้นไว้หลายคนก่อนจะลาออกฉันจะไปจัดการ
ไอชวินไอชวินเฮ้ยจะออกก็ออกกันดีๆสิวะ เฮ้ย ใครโทรมาวะเนี่ยโถ่ ลูกค้า ครับคุณวังผาครับ ได้ครับได้เลยครับ
เชิญเซ็นตรงนี้ได้เลยค่ะคุณหญิง
ฉันขออ่านดูก่อนนะ
อยู่กันพร้อมหน้าเลยนะครับ
ชวิน ฉันกำลังคุยงานอยู่นะ นายมาทำอะไรที่นี่หรอ
คุณงานอยู่เหรอไหนขอดูหน่อยสิงานอะไรนะ ว้าวเซ็นงบ
ชวิน นายทำบ้าอะไรเนี่ย
อะไรนะครับคุณหญิงพรหม คุณหญิงพรหมเซ็นสัญญาไปแล้วเหรอครับ แต่คุณหญิงดีลงานไว้กับผมนี่ครับ เซ็นไว้กับบริษัทของผมนี่นะฮะ กับใครอะครับ น้องผู้หญิง ปราง อ๋อครับครับ ขอบคุณนะครับ
มีเรื่องอะไรป่าวะชวิน
ลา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 
ปาง
นี่ปราง ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ คุณหญิงพรหมอ่ะเป็นลูกค้าของฉันนะ
เอ้า แล้วไงอ่ะ ก็ในเมื่อเขากำลังจะเซ็นสัญญากับฉัน
แต่ถ้าเธอทำแบบนั้นน่ะ ฉันก็ไม่มีผลงานนะดิ ฉันอุตส่าห์ดีลกับคุณหญิงพรมเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะ อยู่ๆมาชุบมือเปื่อยแบบนี้ไม่ได้นะ
ช่วยไม่ได้ก็แกมันโง่เองชีวิตโง่
นี่ปาง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวแกสองคนใจเย็นก่อนนะเว้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยนี่มันในบริษัทนะเว้ย
โง่โง่โง่ ทำไมอยากต่อยฉันเหรอต่อยสิต่อยเน้นๆเลยนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> ไปดีกว่า
เป็นเพื่อนร่วมงานกันแท้ๆทำไมทำกันแบบนี้วะ หลายครั้งแล้วนะไอ้ปลาง
แกทำแบบนี้ได้ยังไงแกไม่กลัวตกงานเหรอ
ไม่กลัวตกงานเว้ยนี่ฉันไม่ได้อยากจะทำงานที่นี่อีกแล้วไอ้บริษัทห่วยๆแบบนี้เนี่ยนะฉันไม่อยากจะทำงานกับเพื่อนร่วมงานแบบแกคนแบบแกเนี่ยนะเป็นคนที่แบบหน้าด้านมากเลยชอบแย่งงานคนอื่นเนี่ยในชีวิตประจำวันจริงๆของแกเนี่ยแกก็ชอบแย่งผัวคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยฮะไอ้นางโรคจิตไม่มีความคิดเป็นของตัวเองไม่เคยใช้ความสามารถไม่เคยใช้สติปัญญาใช้แต่มารยานี่คนอย่างแกเนี่ยนะทำไมมันหน้าด้านขนาดนี้นี่มันคือที่สุดของความทุเรศหน้าขยะแขยงสวยก็ไม่สวยดูสิทำปากก็หัวก็เถอะ นี่คุณผู้หญิงครับผมขอบอกคุณผู้หญิงเลยนะครับว่าคุณผู้หญิงอย่ามาใช้บริการกับบริษัทนี้เลยครับไอ้บริษัทเนี้ยมันไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยนะครับมันชอบเห็นแก่ตัวแล้วก็มันชอบเอาเปรียบลูกค้าครับสินค้าที่ผลิตจากไอ้บริษัทนี้นะครับเป็นสินค้าที่คุณภาพต่ำวัสดุเนี่ยครับเอาแต่เกรดต่ำๆแล้วเอามาหลอกขายลูกค้าครับนี่คุณลูกค้าครับถ้าคุณลูกค้าเนี่ยมีความฉลาดขึ้นมาสักนิดนึงนะครับคุณลูกค้าเปลี่ยนเจ้าดีกว่านะครับอย่าเอาเงินมาทิ้งกับบริษัทนี้เลยนะครับที่อื่นเขาดีกว่าเยอะครับ
ชวินแกเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอชวินหยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย
ไม่หยุด ไม่ได้เป็นบ้าเว้ยคุณหญิงครับผมบอกคุณผู้หญิงตรงๆเลยนะครับว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงฉลาดสักหน่อยนะครับเปลี่ยนเลยครับเป่าหูครับ
ไอชวินไอชวิน รอด้วยสิเว้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
คุณหญิงใจเย็นก่อนนะคะ
ไม่เอาแล้ว ฉันไม่ค้าขายก็ที่นี่แหละบริษัทอะไรก็ไม่รู้
คุณหญิงคะ โอ๊ยไอ้จวินค่าคอมฉันอะ
ไอชวินหยุดนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไอชวินไอชวิน ไอชวินเปิดประตูนะเว้ย
นี่แน่ เข้ามาไม่ได้
อ้าวชวิน เข้ามาที่ห้องทำงานผมทำไมเนี่ย
กำลังทำงานอยู่เหรอโอ้พิมพ์คอมด้วยสินะน่าจะสำคัญมาก นี่แน่
คุณทำอะไรของคุณเนี่ยชวิน ทำไมยอดเดือนนี้มันต่ำจังชวิน ทำงานบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ทำครับแต่ว่าเดือนนี้ปลางเขา
ผมพูดกับคุณอยู่ จะไปพูดถึงคนอื่นทำไม
ก็ลูกค้าครับที่เขา คือ
หุบปากอย่าเถียง ถามจริงๆนะชวิน คุณกินอะไรเป็นอาหารเนี่ย กินข้าวหรือว่าหญ้า ผมถามจะเงียบทำไมทำไมไม่พูด
ก็หัวหน้าบอกว่าให้ผมหุบปากครับ
นี่คุณย้อนผมเหรอ หลายครั้งแล้วนะที่มีพฤติกรรมแบบเนี้ย นอกจากเรื่องงานแล้วนิสัยส่วนตัวคุณยังก้าวร้าว ไม่เคารพผมเลย
ขอโทษครับ
ขอโทษ นี่ยอมรับแล้วสินะว่าคุณเป็นแบบนั้นน่ะ
พูดก็ผิดไม่พูดก็ผิด ทำอะไรก็ผิดไปหมดไอ้ชวินเอ้ย
นี่ชวิน ผมพูดอยู่นะมองหน้าผมที่จะหันไปทางไหนเนี่ย ถ้ายังทำงานแบบนี้อยู่ลาออกไปเลี้ยงควายดีกว่า อ้าว มองหน้าแบบนี้ไม่พอใจหรือไง เจ้ายังไง ฟังที่พูดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
จะเอายังไงกับกูวะเนี่ย
ทำแบบนี้อยากโดนไล่ออกหรือไง
เชิญเลยอยากไล่ออกก็ไล่ออกคิดว่ากลัวเหรอวะไอ้แกนี่ไอ้หัวหน้าเสงเคงไอ้หัวหน้าไร้เหตุผล
ชวิน คุณรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยว่าพูดอะไรเนี่ย
รู้เลยรู้ว่าพูดอะไรอยู่แล้วก็รู้ด้วยว่าแกเนี่ยเป็นหัวหน้าที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยนะบ้าอำนาจไร้เหตุผลนี่วันๆนะก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกมีแต่หน้าหม้อมีแต่หลีหญิงคอยดูนะฉันจะบอกเมียแกว่าแกหลีหญิงที่เป็นพนักงานบัญชี
ชวิน หยุดเดี๋ยวนี้นะผมเป็นหัวหน้าคุณนะ
รู้ว่าเป็นหัวหน้านี่แต่ต่อจากนี้ไปอ่ะแกก็เป็นแค่ไอ้แก่คนหนึ่งเท่านั้นนะไอ้เฒ่าหัวงู สวัสดีครับน้อง HR สุดสวย พี่ขอนี่นะ
ไอชวิน แกทำแบบนี้ทำไมวะ แกรู้ไหมว่าตอนนี้มันปั่นป่วนไปทั้งบริษัทแล้วด้วย
ก็ฉันรวยแล้วอ่ะ
เออ ฉันรู้ว่าแกรวยแล้ว แล้วแกก็ไม่ได้อยากทำงานที่นี่แล้วด้วย แต่แกให้มันจบแบบสวยๆจบกันแบบดีๆไม่ได้หรือไงวะ แกจะทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
ไม่ได้เว้ยฉันมีความแค้นฉันต้องแก้แค้นก่อนที่ฉันจะได้ออกและตอนนี้มันก็ผ่อนคลายแล้วเว้ย <laughs> น้องแนนจ๊ะนี่จ้ะพี่ขอลาออกนะจ๊ะนี่ใบลาออกจ้ะ
ค่ะ
เออ ไอชวิน แกทำขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่ต้องส่งแล้วก็ได้มั้งใบลาออกเนี่ย
เหตุผลในการลาออกถูกรางวัลที่หนึ่ง พี่ชวินถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอคะ งั้นแนนขอดูให้เป็นบุญตาหน่อยได้ไหมคะ
อยากดูรางวัลได้สิ พี่รวยแล้วจ้ะน้อง นี่จ้ะงวดวันที่1 พฤษภาคม
พี่ชวินคะ1 พฤษภาคมวันนี้เป็นวันแรงงานนะคะ รางวัลออกวันที่2ค่ะพรุ่งนี้
เฮ้ย ไอชวิน จริงด้วยว่ะ วันนี้วันหยุดวันแรงงาน เราทำงานได้ค่าแรง3 เท่าไง
แล้วเลขรางวัลของพี่ชวินอะอันเนี้ยไม่ถูกนะคะ มาเป็นของวันที่1 เมษาค่ะ พี่ชวินไม่ถูกรางวัลนะคะ
1 เมษา ชิบหายละ
สวัสดีจ้า
เฮ้ยไอชวิน ไอชวินเฮ้ย ไอชวินเว้ยไอชวิน เฮ้ย